ถ้าเป็นประสบการณ์ในอดีตเนี่ยมันนำมาเป็นบทเรียนใช่ไหมในการดำรงชีวิตได้พฤติกรรมแบบนี้ส่วนใหญ่มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นสัตว์ที่จะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาได้สัตว์เหล่านั้นต้องมีลำดับพัฒนาการทางระบบประสาทที่ค่อนข้างเป็นยังไงซับซ้อนจริงไหมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะมันจะแบ่งแยกย่อยออกเป็นอีกหลายแบบและเดี๋ยววันนี้ก็จะมีตัวแทนเพื่อนออกมาพูดหน้าห้องด้วยนะว่าพฤติกรรมแบบไหนบ้างน่าจะเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้สัตว์บางอย่างเนี่ยอาจจะทำพฤติกรรมทั้งเรียนรู้กับมีมาแต่กำเนิดเนี่ยพร้อมๆกันไปเพราะอะไรรู้ไหมในความเป็น เนื้อหาเรื่องนักชีววิทยาเรื่องนี้เขาเคยทดลองกันเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าการที่เราจะแยกเอา innate ออกจาก learned behavior เนี่ยจริงๆในบางบริบทเนี่ยเขาบอกว่าแยกออกจากกันยากมากเพราะว่าไอ้พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเนี่ยถึงแม้จะไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามแต่มันมีการอะไรรู้ไหมมีการกระทำที่ทำให้เกิดการปรับปรุงและดูดีขึ้นได้ด้วยนักเรียนรู้ไหมเวลาคนเกิดมาเนี่ยเราต้องเริ่มหัดเดินก่อนจริงหรือเปล่าโดยการเริ่มตั้งไข่ใช่ไหมนกเกิดมาก็เริ่มเป็นการหัดบินถูกไหมครับไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็น innate แน่ๆนะเพราะว่าไม่ต้องมีคนสอนถูกไหมแต่เมื่อโตขึ้นรูปแบบในการบินรูปแบบในการเดินจังหวะการก้าวขาและการก้าวเดินเนี่ยหรือท่าเดินของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่อาศัยประสบการณ์การอะไรด้วยการเรียนรู้ด้วยจริงไหมดังนั้นถึงบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะแยกเอา innate ออกจาก learned behavior ถูกไหมเพราะพฤติกรรมสองแบบนี้จริงๆบางอย่างก็ค่อนข้างเป็นยังไงกันสัมพันธ์กันจริงเปล่าภาษาที่ใช้พูดตอนเกิดมาเนี่ยเด็กก็จะเริ่มหัดพูดได้เองใช่ไหมนะหัดสะกดคำหัดพูดได้แต่ภาษาและจังหวะของการพูดเนี่ยมันเป็นผลมาจากการอะไรด้วยการเรียนรู้เข้าใจไหมดังนั้นเป็นเรื่องยากที่แยกเอาสองแบบนี้ออกจากกันนะทีนี้มาดูประเภทนักเรียนดูอย่างนี้นักชีววิทยาเนี่ยได้แบ่งพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ออกเป็น4แบบตรงนี้นักเรียนจดเป็นภาษาอังกฤษและขีดเส้นใต้ลงไปในหนังสือด้วยนะรู้สึกจะมีในหนังสือแล้วนะพฤติกรรมแบบ innate behavior เนี่ยอันที่1 1.1 ก็ได้เขาจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบ reflex เดี๋ยววันนี้มีตัวแทนเพื่อนออกมานะแบบที่2เรียกว่า kinesic แบบที่3เรียกว่า taxic และแบบที่4เราเรียกกันว่า chain of reflex ถูกไหมนะทีนี้พฤติกรรมแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องอาศัยการสั่งสมจากประสบการณ์ก็ได้เพราะว่าพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดแบบนี้ถูกไหมมักเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการกระทำได้เองโดยเกิดจากเผ่าพันธุ์ของสปีชีส์ในสัตว์ชนิดต่างๆนะส่วนใหญ่พฤติกรรมที่เป็น innate แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายในสิ่งมีชีวิตจำพวกอะไรรู้ไหมใครตอบได้พฤติกรรมแบบนี้ส่วนใหญ่เราเห็นได้ง่ายในสิ่งมีชีวิตจำพวกอะไรน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกอะไรนะอาจจะเป็นพวกอะไรนั่นเองโปรโตซัวเซลล์เดียวเข้าใจไหมหรือสัตว์ชั้นต่ำบางชนิดก็ได้เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้อาจจะไม่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนและไม่ต้องอาศัยการทำงานของระบบประสาทที่มีความอะไรมีความซับซ้อนมากนะตามทันไหม นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาสเตอร์จะให้ดูตัวอย่างแต่ละอันนะ reflex เนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีคนออกมาช่วยพูดหน้าห้องด้วยใช่ป่ะเป็น oral presentation reflex อันนี้รู้สึกจะคุ้นๆน่ะเคยเรียนมาบ้างไหมที่มาสเตอร์สอนไปเรื่องระบบประสาทถูกไหมครับนะ reflex ก็เช่นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยแบบอะไรฉับพลันทันใดเกิดแบบทันทีทันใดโดยที่เราไม่ได้มีการตัดเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าใช่ไหมเช่นการกระพริบตาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า reflex นะแบบที่2นะเรียกว่า kinesis อันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นได้ง่ายในโปรโตซัวหรืออาจจะเห็นได้ง่ายในสิ่งมีชีวิตชั้นอะไรหน่อยชั้นต่ำถูกไหมอันนี้เรียกว่า kinesis นะ taxis ก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเห็นได้ง่ายในโปรโตซัวหรืออาจจะเห็นได้ง่ายในสิ่งมีชีวิตชั้นอะไรชั้นต่ำ kinesis กับ taxis รู้ไหมบริบทของความแตกต่างกันอยู่ที่ไหนถ้าเป็น kinesis เนี่ยนะอันนี้เราจดเพิ่มไปก็ได้ส่วนใหญ่มักเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอนแต่ถ้าเป็น taxis เนี่ย concept คือเหมือนกับนักเรียนขึ้นแท็กซี่อ่ะนึกออกไหมเวลาก้าวขาขึ้นแท็กซี่ปุ๊บมีไหมแบบขึ้นไปแล้วไม่พูดอะไรเลยอ่ะจริงป่ะนะเวลาขึ้นแท็กซี่ปุ๊บอย่างน้อยเราต้องบอกว่าจุดหมายเราจะไปที่ไหนจริงไหมดังนั้นพฤติกรรมแบบนี้นะตั้งชื่อดีมากนะ taxis ก็จำไว้เลยว่าคล้ายกับการโดยสารรถแท็กซี่ในการขึ้นรถแท็กซี่เราบอกจุดหมายปลายทางพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการตอบสนองของสิ่งเร้าโดยที่ตัวสัตว์เองเนี่ยมีทิศทางการตอบสนองสัมพันธ์กับสิ่งเร้าเลยนะเช่นแมลงเม่าบินเข้าหากองไฟอย่างเงี้ยถูกไหมนะแมลงดาตัวผู้บินตามเสียงตามกลิ่นใช่ป่ะของแมลงดาตัวอะไรตัวเมียอย่างเงี้ยเป็นต้นกรณีแบบนี้จะสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าเข้าใจไหมส่วน concept อันที่ 4 อันนี้มาเซอร์ introduction นี่ก่อนนะแบบที่4เนี่ยเป็น chain of reflex หมายความว่าไงรู้ไหม chain of reflex หมายความว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าและมีการกระทำแบบซ้ำๆๆไปเรื่อยๆจึงเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับปฏิกิริยาแบบลูกโซ่เราจึงใช้คำว่า chain of reflex ถูกไหมตรงนี้จะเป็นการกระทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเช่นการดูดนมแม่ใช่ไหมของเด็กทารกก็ได้นะเด็กทารกจะเริ่มดูดแล้วก็ดูดซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเป็นยังไงอิ่มจริงไหมเป็นการกระทำซ้ำๆเดิมๆไปเรื่อยๆกรณีนี้นักเรียนจดเพิ่มแล้ววงเล็บไปนะเราอาจจะเรียกว่าเป็น fixed action pattern ก็ได้นะเป็นพฤติกรรมตายตัวเลยของสัตว์แต่ละสปีชีส์นะการเลี้ยงดูตัวอ่อนอย่างเงี้ยของสัตว์อย่างเงี้ยการอพยพย้ายถิ่นการจำศีลอย่างเงี้ยกรณีแบบนี้จะเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆๆๆกันไม่ได้ทำเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วจบสิ้นเข้าใจไหมนะอ่ะทีนี้4อันนี้ไหนใครเป็นตัวแทนออกมาพูดนะอัน reflex ก่อนอันแรกไหนใครพูดเรื่อง reflex อ่ะออกมาพูดไม่เกินประมาณ5นาทีไหนออกมายกตัวอย่างให้เพื่อนฟังซินะตรงนี้นะเนี่ยออกมายกตัวอย่างให้เพื่อนฟังว่า reflex เป็นแบบไหน
พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์เป็นการทำงานของระบบประสาท แล้วก็จะตอบสนองแบบทันทีทันใด เป็นพฤติกรรมเพื่อให้รอดพ้นจากการเพื่อให้อะไรเพื่อให้ ดำรงชีวิตเพื่อให้รอดพ้น จาก อันตราย แล้วก็เช่น การกระพริบตาเมื่อฝุ่นเข้าตา แล้วก็การยกเท้าหนีเมื่อเหยียบตะปูหรือของร้อน แล้วก็การ การหลั่งน้ำลายเมื่อหิวอาหาร ครับ
อ่ะนักเรียนฟังงี้เพื่อนที่พี่เพื่อนพูดถูกเนี่ยนะมีตัวอย่างด้วยถูกไหมอ่ะมาสเตอร์ลองมีตัวอย่างเสริมอันนึงแล้วลองช่วยกันตอบนะมีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการแพ้ท้องนะสมมุติแต่เนาะนะนั่งรถผ่านร้านที่ขายมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วรู้สึกว่าน้ำลายเนี่ยเริ่มเป็นยังไงออกมารู้ไหมเริ่มไหลออกมาเริ่มสอออกมาใช่ไหมเขาเรียกว่าน้ำลายสอก็ได้เนาะกรณีแบบนี้นักเรียนว่าเป็นพฤติกรรมแบบ reflex ไหมเป็นน่าจะเป็นไหมตะกี้ที่เพื่อนเขายกตัวอย่างน่าจะเป็นไหมเป็นพฤติกรรมที่เราได้กลิ่นได้เห็นนะแม้กระทั่งบางอย่างแค่มาสเตอร์พูดนะว่ามีมะม่วงเปรี้ยวๆจิ้มกับกะปิและพริกเกลือเห็นไหมเนี่ยหลายคนก็เริ่มเป็นยังไงละน้ำลายเริ่มเป็นยังไงละเยิ้มออกมาแล้วจริงเปล่าใช่ไหมยุราวันนะอย่ากินมากก็กินมากแล้วหุ่นจะเป็นแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยแสดงว่ามันเกิดจาก reflex จริงเปล่านะเป็น reflex ที่เกิดขึ้นเองนะตะกี้เพื่อนยกตัวอย่างได้เยอะเนี่ยการไอการจามการที่เรานั่งเล่นอยู่ดีๆแล้วมีของแหลมจะพุ่งใส่ตาเราเนี่ยเนาะมีเศษผงหรือมีอะไรก็ได้จะพุ่งใส่ตาเราแล้วตัวเราเองเกิดกลไกในการพยายามปัดป้องและป้องกันเช่นการกระพริบตาใช่ไหมการไอการจามถามหน่อยว่าสิ่งเหล่านี้มีคนมาสอนเราไหมตอนเด็กๆเนี่ยแม่ต้องมาคอยสอนไหมนะจามต้องออกเสียงแบบนี้ไอต้องไอ3 ครั้งแบบนี้จริงไหมและทุกครั้งที่ไอต้องหลับตาอย่าลืมตาอย่างนี้มีคนมาสอนไหมไม่มีแต่แสดงว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นแบบ innate มันสามารถทำไมขึ้นมาได้เองเลยเกิดขึ้นกับตัวเราได้เองแสดงว่าเป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่อะไรแล้วตั้งแต่กำเนิดจริงไหมและนักเรียนเคยสังเกตตัวเองไหมเวลาเราจามอะเวลาจามอัดชิวออกไปเนี่ยนะตาม reflex แล้วเมื่อทุกครั้งที่จามเนี่ยทุกคนจะต้องทำไมตลอดเลยรู้ไหมหลับตาไม่มีใครที่อัดชิวออกไปแล้วลืมตานะเพราะมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งอะไรนะของ reflex นั่นแหละเพราะนั้นพฤติกรรมแบบนี้นะการเคาะเข่าและเข่ากระตุกได้การเหยียบก้นบุหรี่และสะบัดขาใช่ไหมนะการถูกไฟดูดและสะบัดมือหนีอย่างเงี้ยตรงนี้เป็น reflex ไม่ต้องสอนสามารถเกิดขึ้นได้กับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเข้าใจไหมนะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนั่งที่นะทีนี้ถ้าเป็นแบบที่สองล่ะใครมีสิทธิ์ที่ใครพูดเนี่ยสุภาชีเปล่าไม่มาใช่ไหมไม่ใครพูดอ่ะเราพูดใช่ไหม ใครมีสิทธิ์ดูซิว่าพฤติกรรมแบบนี้ต่างจากแบบแรกยังไงนักเรียนพยายามสังเคราะห์และวิเคราะห์ตามไปด้วยนะว่าอันที่หนึ่งอันที่สองมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะพยายามสังเคราะห์ตามไปนะ
พฤติกรรมแบบไคนีซีเป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เป็นลักษณะของพฤติกรรมที่มีทิศทางการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่แน่นอน มี ไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าที่มากระตุ้นนะครับ มักพบพฤติกรรมแบบนี้ในสัตว์ชั้นต่ำ พวกโปรโตซัว เพราะสัตว์ชั้นต่ำ มีระบบประสาทไม่ค่อยดีทำให้กลไกการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่มีประสิทธิภาพครับ
เช่นยังไงพารามาสเตอร์ช่วยยกพารามีเซียมอย่างเงี้ย
พารามิเซียม
เช่นยังไง
เมื่อพารามิเซียมอยู่ในอุณหภูมิที่สูงจะ จะเคลื่อนที่ไปมาไม่แน่นอนจนกว่าจะพบกับพื้นที่ที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม
นะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งทีนี้นักเรียนลองดู concept นะเดี๋ยวเพิ่งไปนะ concept ของ kinesis นักเรียนจำได้ไหมเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองออกมาโดยมีทิศทางไม่สัมพันธ์กับสิ่งอะไรสิ่งเร้าส่วนใหญ่มักจะพบในโปรโตซัวหรือสัตว์ชั้นต่ำถูกไหมอย่างกรณีของพารามิเซียมเนี่ยถ้าเราหยดฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปบนกระจกสไลด์ที่มีพารามิเซียมเคลื่อนที่อยู่นะตัวพารามิเซียมเองก็จะมีพฤติกรรมการหลบฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่การหลบเนี่ยเป็นการหลบโดย rotation หมุนตัวไปมาโดยไม่รู้หรอกว่าจะหลบไปทางไหนได้ใช่ป่ะทุกครั้งที่หลบเนี่ยก็ต้องอาศัยอะไรจังหวะใช่ไหมนะหลบไปหลบมาถ้าหลบไปแล้วบังเอิญไม่เจอฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลยเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปจริงไหมแต่ถ้าหลบไปหลบมาแล้วยังไปเจออีกก็ถือว่าเป็นยังไงนะก็ต้องตายไปใช่ป่ะการหลบแบบนี้หรือการเคลื่อนที่หรือพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะไม่มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าถูกไหมมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆอย่างกรณีของสัตว์ชั้นต่ำเช่นแมลงสาบก็ได้อาจจะยกตัวอย่างเสริมนะแมลงสาบเนี่ยปกติเนี่ยพอเวลามันเดินอยู่ตามพื้นโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราแกล้งใช่ไหมเอาไม้ไล่ฟาดไล่ตีมันเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งคือเป็นไงรู้ไหมวิ่งโดยสับสนและวกวนไปมาเพราะนั้นการเคลื่อนที่ของแมลงสาบอย่างสับสนและวกวนไปมาโดยไม่ได้มีกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่อย่างแน่นอนแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า kinesis ตามทันไหมและถามหน่อยการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยนะนักเรียนคิดว่าต้องมีคนสอนไหมแมลงสาบเคลื่อนที่วกวนไปมาสับสนวุ่นวายแบบเนี้ยไม่ต้องมีใครมาสอนจริงเปล่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องการจะดึงประเด็นให้เราเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้มีคนสอนเป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่อะไรอยู่แล้วมาแต่กำเนิดอยู่แล้วเข้าใจหรือยังแต่มันจะเกิดในความแตกต่างของสัตว์แต่ละสปีชีส์ถูกไหมนะไปนั่งที่ดีมากนะต่อไปเรามาดูแบบที่3ใครพูด taxis นะนะออกมาพูด taxis ทีนี้นักเรียนลองฟังแล้วทบทวนตัวอย่างแต่ละอย่างนะพร้อมกับสังเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าแต่ละอันมันมีลักษณะเนี่ย concept ต่างกันยังไงนะ taxis เป็นยังไง
Taxis เป็นการเคลื่อนที่เข้าหาหรือหนีจากสิ่งเร้าที่มีทิศทางแน่นอนไม่วกวน หรือถ้าวกวนก็เป็นแบบสมมาตร พบในสัตว์ที่มีหน่วยรับความรู้สึกเจริญดีพอสามารถรับรู้สิ่งเร้าที่อยู่ไกลออกไปได้ พฤติกรรมนี้จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มได้ เช่น การเข้าไปเข้ากองไฟหรือ อะไรครับ แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ taxis แบ่งได้เป็นสองแบบ คือเข้าหาสิ่งกระตุ้น และเคลื่อนที่หนีจากสิ่งกระตุ้น
ทีนี้นี่ฟังเข้าใจใช่ไหมแท็กซี่นี่มาอีกแบบหนึ่งเลยจำที่มาสเตอร์บอกได้ไหมเหมือนกับตัวอย่างที่เราขึ้นอะไรขึ้นแท็กซี่แล้วต้องบอกใช่ไหมว่าเราจะไปไหนจริงไหมลักษณะการเคลื่อนที่แบบแท็กซี่เนี่ยมันจะมีทิศทางสัมพันธ์แน่นอนกับสิ่งเร้า ยกตัวอย่างเช่นนะกรณีที่พฤติกรรมของแมลงเม่าใช่ไหมที่บินเข้าหาแสงไฟจากหลอดไฟนีออนก็ได้จากกองไฟที่เราจุดไว้ก็ได้พฤติกรรมการบินเล่นไฟหรือการบินเข้าหาแสงไฟเนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมที่มุ่งตรงไปยังสิ่งเร้าอย่างแท้จริงจริงเปล่าเสียงอยู่ทางนี้มันก็จะบินตามหาเสียงใช่ไหมกลิ่นอยู่ทางขวาก็จะบินไปทางขวาเสียงอยู่ทางซ้ายก็บินไปทางซ้ายถูกไหมและจากการบินเข้าหาแสงการบินเข้าหาเสียงอย่างเงี้ยหรือการที่ชาวประมงออกเรือไปในเวลากลางคืนแล้วเปิดแสงไฟออกไปเพื่อล่อหมึกใช่ไหมลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการไดหมึกอ่ะเคยได้ยินหรือเปล่านะแสงไฟแต่ละดวงที่เปล่งประกายออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้หมึกมาทำไมละนะว่ายเข้ามาเราก็จะจับมันได้ง่ายขึ้นถูกไหมพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะมีทิศทางแน่นอนในสัตว์ชั้นต่ำก็มีพฤติกรรมแบบนี้แม้กระทั่งในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะตามทันไหมนะอ่ะมีใครมีคำถามไหม3อันแล้วนะดังนั้นผ่านมา3อันแล้วเนี่ยนักเรียนลองสังเคราะห์แต่ละอันดูซิว่า reflex ตัวอย่างเป็นยังไง kinesis เป็นยังไง taxis เป็นยังไงสิ่งเหล่านี้ต้องมีคนสอนไหมเกิดขึ้นเองโดยอาศัยอะไรได้เลยนะหน่วยทางกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยเกิดมาทำได้เองเกิดมาทำได้เองตามธรรมชาติไม่ต้องมีคนมาสอนอยู่เรื่อยไปถูกป่ะนะอ่ะทีนี้ไปนั่งที่แบบสุดท้ายนะไม่มาใช่ไหมแบบสุดท้ายเนี่ยนะเดี๋ยวมาสเตอร์พูดเองก็ได้นะแบบสุดท้ายที่เรียกว่า chain of reflex อันนี้เยอะหน่อยนะในใครพอบอกตัวอย่างได้บ้าง chain of reflex เนี่ย concept ที่มาสเตอร์ให้ไว้คืออะไรรู้ไหมเป็นพฤติกรรมที่เกิดการกระทำซ้ำๆๆต่อเนื่องกันไปนะพฤติกรรมแบบนี้ไม่ต้องสอนมักเกิดขึ้นในสัญชาตญาณอยู่แล้วสัตว์แต่ละอย่างสามารถเกิดมาแล้วกระทำได้เลยอย่างนี้เขาเรียกว่า chain of reflex นะใครพอยกตัวอย่างได้เช่นอะไรบ้างลักษณะอะไรที่เป็น chain of reflex กบจำศีลก็ได้นะกบจำศีลได้นะการดูดนมใช่ไหมของเด็กทารกใช่ไหมเวลาที่เด็กทารกไปดูดนมเนี่ยริมฝีปากเด็กจะขบที่ฐานบริเวณหัวนมแม่แล้วเกิดการออกแรงดูดเพื่อตอบสนองต่อความอะไรความหิวถูกไหมเมื่อดูดอึกแรกเข้าไปแล้วเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่าเป็นยังไงอร่อยอร่อยแล้วก็จะเป็นไงอยากจะอิ่มใช่ป่ะดังนั้นเด็กไม่ได้ดูดแค่